จีนกำลังต้องการแสดงพลังและก็ส่งสัญญาณว่าจีนเป็นมหาอำนาจผ่านการฝึกซ้อมรบร่วมที่เรียกว่ามังกรทองรวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มประเทศพันธมิตรว่าจีนกำลังเติบโตขยายตัวอย่างแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทั้งในด้านของขนาดของกองทัพและก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความแข็งแกร่งทางทหารและในขณะนี้จีนกับเขมรก็มีการฝึกซ้อมรบร่วมภายใต้รหัสมังกรทองซึ่งเขมรอ้างว่าเป็นการฝึกซ้อมรบร่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขมรโดยมีทหารเข้าฝึกซ้อมรบร่วมในครั้งนี้กว่า 2,000 นายมีทหารจีน 900 นายแล้วก็ทหารเขมรอีกกว่า 1,300 นายมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่จีนได้ขนมาฝึกซ้อมรบร่วมในครั้งนี้สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุนในช่วงหลังๆที่ผ่านมานี้นะครับเขมรค่อนข้างที่จะฮึกเหิม เพราะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขมรได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้เขมรรู้สึกว่ากองทัพของตัวเองจะแข็งแกร่ง กว่ากองทัพประเทศอื่นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขมรก็จะได้อาวุธ ที่มีระยะยิงไกลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดลำกล้อง PHL 03 ที่มีระยะยิงไกลสุดถึง130 กิโลเมตรนอกจากนี้ เขมรก็ยังได้ปืนใหญ่อัตราจรที่มีคุณลักษณะคล้ายๆกับปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าของไทยนะครับที่มีระยะยิงประมาณ30จนถึง50กิโลเมตรซึ่งอาวุธเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เขมรรู้สึกว่ากองทัพของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนอาจจะดูน้อย แต่ว่าในทัศนคติของเขมรที่ได้อาวุธ ทำลายล้างสูงเหล่านี้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากจีนไม่ว่าจะได้มาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการช่วยเหลือต่างตอบแทนหรือว่าอาจจะเป็นการให้เปล่าแต่ว่าของฟรีก็ไม่มีในโลกนะครับอาวุธที่เขมรได้มาก็อาจจะต้องแลกมาด้วยผลประโยชน์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับที่จีนอาจจะได้รับนอกจากนี้กองทัพเรือของเขมรนะครับก็มีข่าวว่าอาจจะได้รับ เรือคอร์เวตไทป์056จากจีนอีก2ลำนะครับส่วนกองทัพอากาศ จีนก็มีความช่วยเหลือ กับประเทศเขมรนะครับเพราะว่าเขมรก็ได้ส่งนักบินไปฝึกบินกับเครื่องบินโจมตีเบาในประเทศจีนนะครับซึ่งในอนาคตก็อาจจะพัฒนาไปเป็นเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงหรือว่าเครื่องบิน Multirole Fighter เครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทซึ่งอาจจะเป็นรุ่น J10C นะครับเพราะว่าในช่วง นี้นะครับเครื่องบิน J10C ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะครับและในอนาคตเขมรก็อาจจะมีเครื่องบินรุ่นนี้เข้าประจำการในกองทัพอากาศของเขมรนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เขมรยังไม่มีเครื่องบินรบประจำการอยู่นะครับและเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมจีนกับเขมรก็มีการเปิดฉากซ้อมรบร่วมมังกรทอง โดยจีนก็ขนเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงประกาศศักดามหาอำนาจโดยมีทหารจีนกว่า 900 นายนะครับแล้วก็มีทหารเขมรอีกกว่า 1,300 นายเข้าร่วมซ้อมรบ ที่มี การใช้อุปกรณ์ทางทหารขั้นสูงจากจีนนะครับที่จีนขนมาเอามาโชว์เอามาอวดในการซ้อมรบร่วมครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยานเกราะปืนใหญ่เฮลิคอปเตอร์เรือรบโดรนลาดตระเวนหุ่นยนต์รบสุนัขโดยการซ้อมรบร่วมครั้งนี้จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับทำให้สหรัฐอเมริกา วิตกกังวลว่าจีนกำลังใช้ฐานทัพเรือของเขมรที่ปรับปรุงใหม่เพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสื่อของเขมรนะครับได้เปิดเผยว่าโฆษกของกองทัพเขมรได้ระบุในแถลงการณ์ว่าการซ้อมรบประจำปีจะพัฒนาความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือที่ลึกซึ้งระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศนะครับและการซ้อมรบครั้งนี้มีกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับและถือเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเขมร โดยการซ้อมรบ ภายใต้รหัสมังกรทองจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2559 นะครับ ต่อมาก็ในช่วงต้นปี 2560 โดยเขมรก็ได้ยกเลิกการซ้อมรบร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับภายใต้รหัสอังกอร์เซนติเนล ที่มีการจัดขึ้นเป็นเวลา 7 ปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็การซ้อมรบมังกรทองในครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเดินทางเยือนเขมรเป็นเวลา 2 วันนะครับเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา การฝึกซ้อมรบมังกรทองในครั้งนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นที่ศูนย์การฝึกทหารของกองทัพเขมรในจังหวัดกำปงชนังมีการฝึกไม่ว่าจะเป็นการฝึกปฏิบัติการทางเรือแล้วก็ทางอากาศรวมทั้งการปฏิบัติการทางบกแล้วก็ทางอากาศนะครับจีนก็ได้นำเอาเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพเรือจีนมาจอดเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือ ของเขมรด้วยนะครับรวมทั้งเรือฟริเกตถึงแม้ว่าเขมรจะอ้างว่าการซ้อมรบ ระหว่างจีนกับเขมรจะถือเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขมรนะครับโดยมีทหารเข้าซ้อมรบในครั้งนี้มากกว่า 2,000 นายแต่ว่าเทียบไม่ได้กับการซ้อมรบคอบราโกของไทยนะครับโดยการซ้อมรบคอบราโกเป็นการฝึกร่วมผสมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพันธมิตรไมตรีที่แข็งแกร่งและก็ความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยนะครับตลอดจนเป็นตัวอย่างของการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรและก็หุ้นส่วนอื่นๆที่เข้าร่วมการฝึกคอบราโกแสดงถึงความมุ่งมั่นที่สหรัฐอเมริกามีต่อภูมิภาคนี้นะครับโดยการฝึกร่วมผสมคอบราโก 2025 เป็นครั้งที่ 44 นะครับโดยมีประเทศเข้าร่วมการฝึกหลัก จำนวน 7 ประเทศนะครับจากจำนวนทั้งสิ้น 30 ประเทศมียอดทหารเข้าซ้อมรบร่วม ทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า 8,000 นายนะครับแบ่งเป็นกำลังพลกองทัพไทยประมาณ 3,000 นายแล้วก็สหรัฐอเมริกาอีก 3,000 นายนะครับแล้วก็พันธมิตรและการซ้อมรบคอบราโกก็ถือเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดแล้วก็ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าการฝึกคอบราโก มีการฝึกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 44 ครั้งนะครับแล้วก็กินเวลาไปแล้วไม่ต่ำกว่า 44 ปีส่วนการฝึกมังกรทองระหว่างจีนกับเขมรก็เพิ่งมีมาแค่ 6-7 ครั้งเท่านั้นนะครับทางด้านการฝึกมังกรทองระหว่างจีนกับเขมรนะครับเป็นการฝึกร่วมระหว่างกองทัพจีนและก็เขมรซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงระดับความร่วมมือที่ต่อเนื่องแล้วก็ ถือว่าลึกซึ้งอยู่พอสมควรนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะว่าเขมรก็พึ่งพาจีนอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ในด้านการป้องกันประเทศจีนก็ให้ความช่วยเหลือ ถือว่าเป็นประเทศหลักๆนะครับที่ให้ความช่วยเหลือเขมรในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ในเรื่องของระบบจรวดและลำกล้องปืนใหญ่อัตราจรอาวุธต่อต้านอากาศยานแล้วก็ยานพาหนะทางทหารในหลายรูปแบบนะครับที่จีนก็เป็นผู้สนับสนุนหลักกับกองทัพเขมรนะครับส่วนทางด้านพลตรีจางนายทหารระดับสูงของจีนนะครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกระหว่างจีนกับเขมรนะครับว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านปฏิบัติการระหว่างทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังเป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างประชาคมจีนเขมรแห่งโชคชะตาร่วมในยุคสมัยใหม่อีกด้วยนะครับถือเป็นคำพูดที่อาจจะตีความได้ว่าระหว่างเขมรกับจีนถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับโดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับจึงไม่ใช่เพียงแค่การเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเขมรในระดับยุทธศาสตร์ซึ่งยึดโยงกันมากขึ้นทั้งในแง่ของความมั่นคงทางการทูตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยนะครับทางด้านนักวิเคราะห์การเมืองการทหารได้ให้สัมภาษณ์ว่าจีนต้องการแสดงพลังแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจีนเป็นมหาอำนาจผ่านการซ้อมรบที่เรียกว่ามังกรทองระหว่างจีนกับเขมรนะครับแน่นอนว่าจีนกำลังพยายามขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มประเทศพันธมิตรว่าจีนกำลังเติบโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วก็ขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ทั้งในด้านของขนาดของกองทัพความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของกองทัพแล้วก็ความแข็งแกร่งทางทหารและเขมรก็จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการทหารจากจีนหลายรูปแบบนะครับก็เลยทำให้ในขณะนี้เขมรจะทำตัวแบบก่างแบบไม่ค่อยกลัวใครนะครับเพราะว่ามีจีนหนุนหลังอยู่ และความช่วยเหลือทางทหารที่จีนมอบให้เขมรก็ให้ เป็นแบบผู้สนับสนุนหลัก ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ หลักๆให้กับเขมรนะครับทางกองทัพบกของเขมรก็จะได้ทั้งปืนใหญ่อัตราจรระบบจรวดและลำกล้อง หลายรุ่นหลายแบบนะครับรวมไปจนถึง ระบบต่อต้านอากาศยาน กองทัพเรือเขมรก็จะได้เรือคอร์เวตที่สามารถรบได้ทั้ง3มิตินะครับจำนวน2ลำที่สามารถต่อสู้ได้ทั้งเรือดำน้ำ เรือผิวน้ำแล้วก็อากาศยาน ส่วนทางด้านกองทัพอากาศเขมรก็มีการส่งทหารไปฝึกบินกับเครื่องบินฝึกที่ประเทศจีนและในอนาคตก็อาจจะพัฒนาไปเป็น เครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทเป็น fighter ในอนาคตก็เป็นได้นะครับว่าตอนนี้เขมรก็เหมือนเป็นลูกน้องคนสนิทของจีนในภูมิภาคนี้นะครับก็เลยทำให้เขมร ไม่ค่อยกลัวใครนะครับ เพราะปกติเขมรก็ก้าวร้าวอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าหากว่ามี ประเทศมหาอำนาจหนุนหลังนี่ท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วนะครับสำหรับเขมรในตอนนี้และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ